กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ เงินงอกเงยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม ไล่เรียงมาตั้งแต่เบรกแรกนะคะ เราคุยกับนักวิเคราะห์ไปพูดคุยกันถึงภาพของตลาดในวันนี้กันไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะมามองภาพที่ไกลออกไปหน่อยว่าเรื่องของธีมการลงทุนในเดือนพฤษภาคม พฤษภาคมเรากำลังจะเจอกับอะไรกันบ้าง แน่นอนว่าก็มีทั้งปัจจัยจากต่างประเทศนะคะ อาจจะเป็นการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ของแต่ละประเทศทั่วโลก อาจจะมีนโยบายสนับสนุนกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งจากการคลังของแต่ละประเทศ แล้วก็ธนาคารกลางของแต่ละประเทศ การประกาศผลประกอบการหลาย ๆ บริษัทอาจจะประกาศไปแล้ว แล้วก็บ้านเราเนี่ยอาจจะเห็นความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่มันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นพอมองภาพไปแบบนี้ เดี๋ยวเรามาคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยนะคะว่าธีมการลงทุนในเดือนพฤษภาคมที่จะทำให้เงินของเรางอกเงยขึ้นมาได้เนี่ยเราจะจับหลักอย่างไร จับทิศจับทางจับหุ้นตัวไหนกันดี พูดคุยกันกับคุณทรงกลดวงชัยค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน เอฟ เอส เอส International จำกัดอยู่ในสายแล้ว คุณทรงกลดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรวครับ
เกริ่นกันไปแล้วนะคะ วันนี้ขออนุญาตชวนคุยเป็นภาพของเดือนพฤษภากันหน่อยค่ะ มันอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็เกิดขึ้น มองการลงทุนที่เป็นธีมการลงทุนในเดือนพฤษภาคมยังไงบ้างคะคุณทรงกลดค่ะ
คือผมมองเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่ ต้องบอกว่ามันจะมีเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ดูจะแย่ออกมา
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเป็นตัวเลขของเดือนที่เริ่มถูกผลกระทบจากโควิดเต็มๆเข้ามาแล้ว
อื
โดยเฉพาะในเดือนเมษายน
ม
เอ้ยเดือนมีนาคม
ค่ะ
นั้นพอมันรายงานออกมาเนี่ย มันจะทำให้เป็น factor ลบกับตลาด
อา
แต่อย่างไรก็ตามนะครับว่าราคาหุ้นตลาดหุ้นเองที่ลงมาก่อนหน้านี้มันก็ absorb ไปแล้วมากแล้วแล้วกันนะครับ
ค่ะ
หลายคนอาจจะบอกว่าไอ้ sell in May แล้ว go away หรือเปล่า
อา
นะครับ พอยต์นี้ผมคิดว่าถ้ามองในอดีตเนี่ยเอ่อ sell in May เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่นักลงทุนหรือนักลงทุนสถาบันนะครับ เขาจะมีการปรับพอร์ตทุกๆหกเดือน
ค่ะ
คือช่วงเดือนเมษเนี่ยเขาจะเป็นช่วงการปรับพอร์ตก็คือจะปรับพอร์ตละพอถึงช่วงหกเดือนเขาจะ rolling period ก็อาจจะเป็นการขายหุ้นออกมาบ้างในบางช่วงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะเพราะก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเศรษฐกิจในตอนนั้นด้วย แต่มาปีนี้เนี่ยบอกว่า sell in May นี่คือคือจริงๆเรา sell ตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ค่ะ
ของใน sell ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะ sell เดือน May เนี่ยมีความเป็นไปได้ยากมากขึ้น เพราะว่าวันนี้ถ้ามองไปข้างหน้านั่นหมายความว่าหลายๆประเทศเริ่มจะเปิดเศรษฐกิจตัวเองออกมาแล้วผ่อนคลายล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยเราเริ่มเห็นกันมาแล้ว เราเริ่มเห็นแล้วจะเห็นจะเห็นมากที่สุดในเดือนเมษนี่แหละ
ค่ะ
ซึ่งมันจะตรงข้ามกับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศออกมา
อ๋อ
และผลประกอบการที่จะออกมาด้วย ถามว่าจะให้น้ำหนักอันไหนมากกว่ากัน
ค่ะ
อันนี้ผมให้น้ำหนักเรื่องของ outlook ข้างหน้ามากกว่า
อืม
ว่าถ้าเราผ่อนคลายแล้วมันไม่มี wave ที่สองของการติดเชื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับ มัน smooth ดีในการที่จะ open เศรษฐกิจมาใหม่เนี่ย ผมคิดว่าอันนี้เป็น key factor ที่จะให้น้ำหนักกับตลาดมากกว่าซึ่งมันเป็น
อืม
factor บวก
ค่ะ
แล้วผมมองว่า ถ้ามันจะลงเนี่ยถ้าหุ้นจะลงในช่วงเดือนเมษก็คือจังหวะในการซื้อรอบใหม่ของเรามากกว่าครับ
ค่ะ อืม แสดงว่าก็อาจจะต้องเปลี่ยนจาก Sell in May มาเป็น Buy in May แทนถูกไหมคะคุณทรงกลด
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
<chuckles> ประเด็นคือเราจะ Buy ตัวไหนดีคะ
คือในในในหุ้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าหุ้นที่จะปรับตัวขึ้นได้เร็วกว่า sector อื่นๆเนี่ยก็คือกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่ากลุ่มวัฏจักรหรือว่ากลุ่มพวก
ค่ะ
commodity
อืม
นะครับเพราะว่ากลุ่ม commodity เนี่ยลงมาเยอะสุด แม้กระทั่งน้ำมันเนี่ยเราวันนี้เราจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ย ราคาน้ำมันลงลึกมากนะครับแต่ว่าหุ้นสผหุ้นปตทไม่ค่อยได้ลงแล้ว
สุดค่ะ อืม ค่ะ
อ่าหรือว่าถ้าดูจากหุ้นในต่างประเทศอย่าง
อืม
Exxon Mobil อะไรเงี้ยวันนี้วันเมื่อวันนี้น้ำมันลงมาเนี่ยแต่ว่าหุ้นของเขากลับขึ้นสวนด้วยแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาด future market เนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความจริง
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันที่เป็น outlook ไปข้างหน้านะครับหลายคนมองว่า โควิดน่าจะ ใกล้ถึงรอบที่จะอาจจะต้องจบลงในเดือนเมษก็ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
นั่นก็คือจังหวะในการเข้าไปซื้อมากกว่าพอ จังหวะของ demand มันเริ่ม pick up กลับมาเนี่ยนะครับในขณะที่ supply ก็ลดลงด้วยเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันวิ่งขึ้นเร็วหรือว่า commodity ต่างๆเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าหุ้นกลุ่ม
อืม
commodity โดยภาพรวมนะผมคิดว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจมาก รวมไปถึงหุ้นกลุ่มธนาคารหลังจากประกาศงบ คิว สอง เออ คิว หนึ่ง ออกมาแล้วเนี่ยดูจะมี
ค่ะ
sell on fact ลงมาแล้วเป็นตัวหน่วงตลาดในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นจังหวะในการสะสมด้วยเช่นกันเพราะผมเชื่อว่าวันนี้เรายังไม่เห็นเรื่องของ uncertainty ที่เกิดขึ้นจากการผิดนัดชำระมีแบงก์ล้มมี bankruptcy มีบริษัทล้มละลายต่างๆเนี่ยเรานี่ยังไม่เห็นครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากนะครับแสดงเห็นว่าเม็ดเงินที่รัฐบาลธนาคารกลางอาจฉีดเข้าไปในระบบหรือว่ารัฐบาลอาจฉีดกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเยียวยาต่างๆเนี่ยมันดัน
อืม
work มันได้ผล ดังนั้นระบบการจัดการ
ค่ะ
มาตรการช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้ทั้งในแง่ของการเงินทั้งในแง่ของเศรษฐกิจทั้งในแง่ของประชาชนคนทั่วไปครับก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีไปเรื่อยๆซึ่งจะทำให้กลายเป็นว่าน่าจะเป็นการ buy buy in May ไปนะครับ
อืม ช่วงประเด็น commodity น่าสน แบงก์น่าสน แต่ว่ามันก็ต้องมาเลือกเป็นรายตัวอีกไหมคะคุณทรงกลด
เอ่อเลือกรายตัวนี่ผมคิดว่าไม่เท่าไหร่นะฮะเพราะมันมีลักษณะใกล้เคียงกัน
ค่ะ อืม
คือเวลาเราซื้อหุ้นเราจะต้องซื้อบน sector ก่อนคือถ้าภาพ
ค่ะ
sector ดีนะหุ้นจะขึ้นมาทุกตัวยกแผง
อืม
จะยกแผงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะอยู่ถ้าจะเลือกไปหุ้นรายตัวจริงๆเราต้องเลือกช่วงที่มันอาจจะมีความแตกต่างกันบนเงื่อนไขเดียวกันแต่ว่าตอนนี้เงื่อนไขมันอยู่ที่ภาคอุตสาหกิจจะฟื้นหรือเปล่าภาคอุตสาหกรรมจะ
อืม อื ม
ฟื้นหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามาเจาะตัวเลยเนี่ยอาจจะต้องมีลักษณะเฉพาะ
อา
ซึ่งตอนนั้นก็คงต้องใช้เรื่องยานในการค้นหาซึ่งเอาไว้มีโอกาสจะคุยให้ฟังว่า sector ไหนมันน่าสนใจหรือหุ้นตัวไหนน่าสนใจจริงๆนะครับ
โอเคค่ะ คุณทรงกลดพูดแบบนี้แปลว่าเดี๋ยวเราต้องได้คุยกันอีกแน่นอนนะคะ ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าเวลาจำกัดนะคุณผู้ชมคุยกันได้พอเห็นภาพเท่านี้ก่อนว่าในแนวโน้มในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรอย่างที่คุณทรงกลดทิ้งท้ายไว้ค่ะ หากมีเวลาจะมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละ sector ให้ฟังกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงต้องยกหูคุยคุณทรงกลดเพิ่มเติมนะคะ เอาเป็นว่าภาพหรือมุมมองคุณทรงกลดในเดือนพฤษภาคมก็คือจากเดิมเนี่ยศัพท์ที่เขาชอบพูดกันในภาษาการลงทุนคือ sell in May and go away ปีนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ น้ำหนักที่คุณทรงกลดให้ก็คือ เราอาจจะไม่ได้เห็นแรงขายแบบแรงๆแล้ว แล้วก็เดือนเมษหรือว่าเดือนพฤษภาคมน่าจะเป็นจังหวะที่น่าสนใจในการค่อยๆ มองหุ้นในกลุ่ม commodity แล้วก็กลุ่มแบงค์นะคะ เอาละนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการเปิดจอรอเทรด ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ แพรวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่เวลาเดิมโชคดีสำหรับการลงทุนนะคะ สวัสดีค่ะ